อันนี้ก็เป็น อี พี สุดท้ายนะครับของการเดินทางในทริปนี้นะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ
คนที่ขึ้นไปก่อนแล้วก็
สวัสดีเช้าวันที่สอง นะครับ สองหรือสามอะสามแล้วเหรอ สองเช้าวันที่สอง อันนี้เราก็เตรียมแพ็คอาหารกันนะครับมื้อกลางวัน คืนนี้เราจะขึ้นไปนอนที่เนินนมสาว สภาพ ก็ตามนี้ครับ ที่นอน ทาง
เดี๋ยวพี่ไปเก็บของนะ เดี๋ยวพี่ไปเก็บของ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆแคมป์ที่เรานอนค้างแรมกันในคืนที่สองนะครับ ก็นอนใกล้ๆน้ำตก บรรยากาศรอบๆแคมป์ก็จะประมาณนี้ แต่เมื่อคืนเนี่ยบอกเลยว่าอากาศหนาวมากนะครับ ตรงนี้ เรากำลังจะออกเดินทางกันต่อแล้วครับ อันนี้ก็เป็นเส้นทางจะไปแคมป์ที่สามกันนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ คือทางมันถ่ายยากมาก
มันเป็นมันเป็นป่าตลาดอ่ะ มันคนมันเยอะ
จุดนี้เป็นจุดสุดท้ายของน้ำตก ที่เราจะเห็นนะครับ หลังจากที่เดินลุยขึ้นมา
อันนี้เป็นน้ำตกสุดท้ายที่กลุ่มเราจะเห็นนี่ก็เป็นกลุ่มสุดท้าย น้ำตกสุดท้าย
บอกเลยครับว่าทริปนี้เป็นทริปที่ โหดกว่าที่ไปผ่าตัดอีกครับ คูณสอง พี่ไม้ผ่าตัดคูณสองเลยปะ มามามา ขึ้นมา เดินมาเดินมาเกลอะ โอเค มา เดินเลยเดินเลย ตอนนี้ก็จุดตาน้ำสุดท้ายที่เราจะต้องกรอกน้ำ เพื่อไว้ดื่มกันนะครับ เพราะว่าจะหมดแล้ว
ป่าเหรอ ความฝันทิ้งมันตรงนั้นนะ
ไม่ ไม่ใช่ว่าเมื่อเช้าอ่ะไปนั่งไปนั่งคู่กันอีกนะเพราะจ๋า
ดึง
เออ นี่
อันนี้ก็ครึ่งทาง
อ่ะแล้วอันนู้นไม่ชันเท่าอันนี้ใช่ไหม สองคนเนี้ยมีเจ้าของที่ไปนั่งเฝ้าหรือเปล่า
นั่งฟังเก็บของเมื่อไหร่มันจะเสร็จเมื่อไหร่มันจะ
เส้นทางเดิน อีกช่วงหนึ่งนะครับ ที่จะไปเนินนมสาวนะครับ ตอนนี้ก็คือ ใกล้ถึงจุดหมายปลายทางของเราแล้วนะครับ
เส้นทางช่วงก่อนหน้านี้ก็เป็นการ เดินที่พวกเราต้องเดินพักไป หยุดไปนะครับ จริงๆวันนี้เราใช้เวลาในการเดินทางไม่นานมากนะครับ เราถึงแคมป์พักแรมค้างคืนที่สามเนี่ยน่าจะประมาณเที่ยงนะครับ เราใช้เวลาเดินประมาณสามชั่วโมงเอง และแล้วเราก็มาถึงบนยอดเนินนมสาวนะครับ แต่วันนี้เราโชคไม่ดีเลย ทุกคนไม่ได้พกดวงมานะครับ เราก็เลยเจอ ทะเลหมอกแบบฟ้าปิดไม่เห็นวิวกันเลยนะครับ ก็เลยอาจจะต้องใช้คาถาอาคม ในการช่วยขอให้ฟ้าวันนี้เปิดเป็นใจให้เรา
เดี๋ยวรู้กันสิบวิ ขอสิบวิก็ยังดี
พี่ทำคาถาอะไรเนี่ยเรียกฝนหรือเปล่า
เออ
หนักกว่าเดิมหรือเปล่า
มายกด้วย
หลังจากที่เราได้ลองทุกวิถีทางแล้วนะครับ ด้วยการใช้เวลายืนรอบนนี้เป็นชั่วโมงบนเนินนมสาวนี้นะครับ สุดท้ายแล้วฟ้าก็ยังไม่เป็นใจให้พวกเราได้ถ่ายรูปในวิวที่สวยๆกันได้สักที จนสุดท้ายพวกเราก็เลยต้องตัดสินใจเดินลงแล้วรอว่าพรุ่งนี้ฟ้าจะเป็นใจให้พวกเราหรือเปล่า รอดูกันครับ เราได้เดินมาถึงจุดสุดท้ายของการเดินทางในครั้งนี้แล้วนะครับ ถึงแม้ว่าฟ้าจะไม่เอื้ออำนวยไม่เป็นใจให้กับเรา แต่เราก็ยังมีความรู้สึกที่ดีนะครับ กับความพยายามของทุกคนและแม้กระทั่งตัวผมเองก็ตาม ถึงแม้เราจะได้วิวที่สวยบ้างไม่สวยบ้าง แต่สุดท้ายมันก็ยังอยู่ในใจของพวกเราเสมอ
ตัวใหญ่เชีย
เจ็บมากเลย
เต็มตัวเลยแต่มันตัวเล็กๆนะ
เออ
เขียวก็เห็นอยู่
ไอตัวเล็กมากเลย
เพื่ออะไรช่วยเนี่ย
หลังจากเราชมวิวบนเนินนมสาวเป็นที่พอใจแล้ว พวกเราก็ได้เดินลงมาเพื่อรับประทานอาหารเย็นกัน
หนูก่อนเลย
ขอขอขมา
ไม่รู้แต่ก่อนนอนเนาะ
อ่าขอขมาเขา คุณน้องขอขมาเขาอ่าเราพลาดอะไรก็บางทีเราไปชีอะไรขอขมาเขา
ก็คิดในใจอะไรอย่างเงี้ยนะว่าขอเข้ามา
ใช่ใช่คุณน้องโอเค
แบบไปมาหลายที่ก็ไม่เคยเจอนะ
แต่ว่าคุณน้องขอขมา
ขอมาเนาะ
ใช่
อันนี้เจออะไรกันครับ
คุณน้อง
เอ็มพีอาร์
อันสุกี้น้ำเหรอ เจอสุกี้น้ำเหรอ
ที่น้ำคืออะไรอ่ะ
อ้าว
ที่ไม่ใช่สุกี้แห้ง
โอ้สุกี้น้
ประมาณนั้น
ำเจอสุกี้น้ำ
ใครอ่ะใครเจอ
เจอเจอแบบไหนเจอสุกี้น้ำแบบไหน
เยี่ยม
เอาอยากฟัง
เยี่ยม
เรื่องเล่าเดอะโค้ดเดี๋ยวเนี่ย
เดี๋ยวเราถึงนอนด้วยกันเราถึงนอนด้วยกัน
ของเรา
สี่คนหนูได้หนูได้
มีเหรอ
ฟังได้
ไม่ทำไมไม่เติมอีก
แบบเขามาลอง
ไม่เป็นไรผมอยู่กับนักการเมืองใหญ่
โอ้พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
คือร้องดังๆแล้วมีคนหนึ่งเหมือนจับมือเราไว้ แต่ว่า setting ก็คือข้างเปเลยนะ ข้างเปเลยอ่ะแบบมีคนแบบจับมือเราไว้กดไว้
ตลอดไป
แล้วเราก็แบบ เราก็แบบเราก็ทนทนฟังอยู่แป๊บนึง แล้วเราก็รู้สึกว่าไม่ใช่แล้วเราก็เลยแบบพึบพึบขึ้นมาแบบ
ใคร
อยู่ตรงข้างข้าง
ที่เขาล้น
ทำกลางแล้วก็จะมีเปที่นุ้ยแล้วก็เปถัดไป
ถัดไปแล้วอยู่คนสุดท้ายนะ
ใช่แต่ว่ามีไม้เยื้องๆขึ้นมาข้างบนไม้นอนข้างบนไม้บอกว่าผมว่าผมผูกเปดีมีใครดึงเปผมไม่รู้ตกเปเมื่อคืน
ว่า
เชือกหลุด
รู้ว่า
ตกเปเลยเหรอครับ
ตกไปกิ้งลงอีก
ก็
แต่วันนี้เมาเหอะ
เมาก็เมาผูกเลยน่ะ
โอเค
นี่หนึ่ง
อยู่อยู่ดินเลย
แล้วนอนไงพี่
คนมาตามนะ
นี่เนี่ยสนุกกันให้สนุกกัน
อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่เราเจอกันเมื่อคืนใช่ไหม
ต้องไปตามอ่าน
นี่แหละเหตุผลที่กินให้มันมาเมาตายไปซะ มันได้ไม่รู้เรารู้อะไร
เมาแล้ว
มันมันเรียกกินต้มไก่กับเอาผ้าห่มไปยังไม่รู้เรื่องเลย ตื่นมาผ้าห่มกูหาย
หนูจะบอกว่าคืนแรกอ่ะวันแรกเลยอ่ะเรามาถึงใช่ไหมแล้วก็คือมาถึงช้าแล้วทุกคนก็คือจองที่กันหมดแล้วอ่ะหนูกับน้องอ่ะตามอ่ะก็ต้องขึ้นขึ้นไปสูงข้างบนหน่อยใช่ไหม แล้วฝนมันลงเราก็เลยรีบกางไปกางให้น้องก่อนน้องตัวเตี้ยเนาะกางให้น้องเสร็จพี่ไม้ก็ไปช่วยแป๊บนึงพี่ไม้ก็ไปเพราะว่าแกยุ่งนั่นก็มากางของแนนเสร็จมันก็มืดพอดีแล้วถึงเวลานอนอ่ะ เรานอนแล้วก็ลงเปปุ๊บ ปวดไมเกรนก็กินยาอัดเม็ดแรกแต่ได้ยินเสียงเหมือนคนแรกเหมือนอะไร ข้างหูเราเนี่ย ข้างหูเราเนี่ย
วิ่งวิ่งเหรอ
ไม่ได้กินอะไรเนาะ
คุณน้องโอเคครับคุณน้อง
ตื่นอ่ะลุกขึ้นมาแล้วก็เอายาแก้แพ้
คุณน้องไปต้องครับคุณน้อง
มันก็ยังได้ยินที่หูอยู่อ่ะเหมือนอะไรมันอยู่กับหูเราตลอดเวลาค่ะ แล้วคราวนี้พอตื่นเช้ามาก็ ฟ้าสว่างแล้วเราก็รู้ค่ะ
ไอไออาการเนี้ยผมมีผมผมมีวิธีแก้
อะไร
หูฟัง in-ear อัดไปเลย
พอตื่นเช้าขึ้นมาเรา
เออไม่มีใครมากระซิบมึงได้หรอก
มันมีรูอยู่รูนึงอ่ะแล้วมันไม่รู้รูอะไรเป็นรูโพรงเข้าไปอ่ะแล้วมันก็มีเมือกออกมา
ไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยปัดเพลงอยู่เนี่ย
แต่เฟิร์นไม่ได้เอาขึ้นมาด้วยอ่ะ
โอเคไหมโอเค
ครับ นี่บรรยากาศยามเช้านะครับ เราก็ทานข้าวกันแบบบุฟเฟ่ต์นะครับ ก่อนที่จะเดินลงกลับ
หลุดไปหลายอันแล้ว ไม่หลุดเขาไม่งั้นหลุดกระดูก
นี่เออเมื่อคืน
ผมได้ยินเสียงกลองตีป้องป้อง
โอ้โหกลองน่าจะในหมู่บ้าน
ใช่ไหมทั้งคืนเลยนะ
หมู่บ้านเขารับเครื่องเสียงบางทีมันมาตามลม
อืม อันนี้คือว่านพญานาคราชนะครับ ที่เล่ากันเมื่อคืนเป็นของขลังกันงูใช่ไหมกันกันสัตว์เลื้อยคลานอะไรพวกนี้
ถ้าใหม่ๆนะเป็นตัวเขี้ยวงูก็มีนะ
อืม
ตอนเก็บมาเป็นตัวเขี้ยวงู
อืมโอเค อันนี้ของจริงนะครับ
จริงอายุไม่ต่ำกว่าสิบปีแล้วครับ
อืม
กรอบแล้ว
ครับ อันนี้ก็ทางขากลับนะครับ ตอนนี้เราก็เจอต้นไม้ใหญ่ล้มขวางทางนะครับ เราก็ต้องมุด ปกติจะเดินง่ายกว่านี้ครับ ตรงนี้
จะมุดยังไงก่อน
จะมุดยังไงก่อน
ต้นอย่างเลื่อมเลย
โอเค ขออนุญาตมุดก่อนนะครับ เราเดินมาเรื่อยๆนะครับก็จะเจอก้อนหินคู่ใหญ่ๆคู่นี้นะครับ ก็อีกไม่นานเราก็คงน่าจะถึงทางลง สุดท้าย โอ้โห เดี๋ยวขอปิดกล้องก่อนนะ โอเคในวันที่ลงชันๆมากันยาวๆเราก็จะจะมีท่าเดินใหม่นะครับ ในการลง อันนี้ใกล้ถึงจุดรถมารับแล้วนะครับ จากที่เราบุกป่าฝ่าดงมาหลายวัน หลังจากเราเดินมาตลอดสามวันนะครับ เราก็เดินมาถึงจุดหมายนะครับ <laughs> รถตู้รอรับแล้วครับ
ถ่ายกันนะ
เห็นรถตู้แล้วแบบ โคตรดีใจ ถึงรถตู้แล้วครับ ข้างหน้าคือรถตู้เรานะครับ
ในการเดินทางครั้งนี้ได้ให้ประสบการณ์ใหม่ๆสำหรับตัวผมและเพื่อนร่วมทางได้ซึมซับบรรยากาศป่าใต้ที่แท้จริง เส้นทางมีความยากและง่ายปะปนกันไป และความประทับใจที่เราไม่เคยลืม เขาล้อนน้ำตกแพกขัน เนินนมสาว เทือกเขาบรรทัด จังหวัดพัทลุง